กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วง TK Teen สัปดาห์นี้นะคะ แพรมีภาพกิจกรรมดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
TK Teen
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา สถาบันยุวโพธิชน มสช พร้อมเครือข่ายศิลปินและกวีซีไรต์ได้จัดโครงการธรรมวรรณศิลป์กวีซีไรต์ครั้งที่ ห้า และชุมนุมเยาวชนอ่านบทกวีครั้งที่ หนึ่ง ขึ้น เพื่อร่วมสร้างพื้นที่การเรียนรู้ผ่านการอ่าน เขียน ปลูกฝังธรรมะด้วยงานศิลปะ โดยมีศิลปินและกวีซีไรต์มากมาย มาร่วมสนทนาและเปลี่ยนประสบการณ์ และแบ่งปันความรู้ให้กับเยาวชนที่สนใจ ซึ่งอุทยานการเรียนรู้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพื้นที่เพื่อให้เยาวชนได้แสดงความสามารถในด้านของกวีอีกด้วย อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่อุทยานการเรียนรู้ร่วมสร้างสรรค์
เผลอแป๊บเดียวนะคะ เวลาของรายการเนี่ยก็ใกล้จะหมดลงแล้ว แต่กิจกรรมดีๆของเรายังไม่หมดอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ใครที่ไม่มีโปรแกรมจะไปที่ไหนเนี่ยมาที่อุทยานการเรียนรู้ TK park ของเราได้นะคะ เพราะว่าวันนี้มีโครงการดีๆ อย่างลับสมองประลองปัญญา สรรหาหนูน้อยนักเล่านิทานครั้งที่ หก ค่ะ รอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆได้ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ กลับมาพบกับแพรและรายการ TK Teen ได้ใหม่นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง เก้าโมงห้าสิบห้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ